วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโครงการนี้มากขึ้นว่ามันจำเป็นมากน้อยแค่ไหน ส่วนไหนดีอยู่แล้ว ส่วนไหนควรจะปรับปรุงนะครับ รายการได้รับเกียรติมาจากผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันวิจัยนโยบายเศรษฐกิจการคลัง อาจารย์สุวิทย์ สรรพวิทยศิริ อาจารย์อยู่กับเราแล้ว สวัสดีครับ อาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
คือก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้มองกันสองมุมจริงๆ เห็นด้วยแบบเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกมุมนึงก็เห็นด้วยแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไข
อืม
บางคนก็จะอธิบายถึงความจำเป็นที่เราจะต้องมาใช้โครงการนี้ของรัฐบาล แต่ถามมุมมองของอาจารย์ก่อนก่อนที่เราจะคุยว่ามันมีความจำเป็นแค่ไหน อาจารย์มองเศรษฐกิจเราถ้าเปรียบเทียบกับอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะอาจารย์มองว่าวันนี้เนี่ยเราเปรียบกับอะไรได้บ้างคะ
ผมผมเริ่มต้นอย่างนี้นะครับว่าถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อสักตอนต้นปี
ค่ะ
ครับ
นะครับคุณแนนคุณพีทนะครับ
ครับ
ว่าทุกคนก็บอกว่าเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยน่าจะโตสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับพอผ่านมาแปดเดือนเก้าเดือนนะครับตอนนี้ทุกสำนักทุกค่ายปรับลดประมาณการกัน
อา ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
และไม่ใช่ลดน้อยๆด้วยนะครับจากเกือบเกือบสี่เนี่ยลงมาเหลือ
ครับ
สองจุดแปด
อืม
อืม
และที่สำคัญเนี่ย สองจุดแปด เนี่ยมันคือเมื่อเดือนที่แล้วที่เขาประกาศออกมา
ครับ
ค่ะ
เวลามันก็เดินไปเรื่อยๆนะครับจนบัดนี้เนี่ยหลายคนไม่มั่นใจแล้วว่า
อา
สองจุดแปด เนี่ยจะเอาอยู่อาจจะลงไปต่ำกว่า
โอ้โฮ
สองจุดห้า
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเรากลับไปย้อนคิดนะครับว่าถ้าขึ้นเงินเดือนให้เราเนี่ยนะครับปีละ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ตลอดเก้าปีที่ทำงานเนี่ย
ครับ อา
ท่านต้องใช้แว่นขยายส่องนะฮะถึงจะเห็นว่าตัวเลขเงินเดือนเนี่ยมัน
มันเท่าไหร่
มันขึ้นอืมครับ
เพิ่มขึ้น จริงๆแล้วเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราไม่พอนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะคนข้างล่างท่านลองคิดนะครับคนข้างล่างเดือนละหมื่น
อืม ครับ
นะครับขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ คือสองร้อย
อ้อ
นะครับแต่ถ้าเกิดคนข้างบนเงินเดือนแสนหนึ่ง
ครับ
ขึ้นสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองพัน
อา
สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแต่คนหนึ่งสองร้อยอีกคนหนึ่ง
ครับ
อืม
อืม
สองพัน
อืม
คราวนี้เนี่ยผมก็กลับมาย้อนว่าการที่เราจะหลุดพ้นจากวงจรเงินเดือนขึ้นปีละ
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคำว่าเงินเดือนขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือ จี ดี พี สองเปอร์เซ็นต์ เพราะเงินเดือนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ
อื ม
จี ดี พี อันนี้
ค่ะ
ครับ
เราต้องเราต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ
อาครับ
ถ้าเราอยากจะหลุดพ้นเราบอกเฮ้ยต่อไปเนี้ยเราอยากที่จะเงินเดือนขึ้นเนี่ยปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไอ้ สองเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเหมือนจะเลขน้อยแต่ถ้าผมรวมให้ดูทั้งระบบเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือประมาณ สี่แสนล้าน
อื
อื
หมายความว่าทำให้
ม
ม
เค้กใหญ่ขึ้นเนี่ยสี่แสนล้าน
ครับ
ค่ะ
และเอา สี่แสนล้านเนี่ยมาแบ่งให้คนไทยทั้งประเทศ โดยธรรมชาติถ้าเกิดของน้อยคนข้างบนก็เอาหมดไอ้คนข้างล่างก็แทบจะไม่ได้
อืม ครับ อืม ครับ
คราวนี้ถ้าโต ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จี ดี พี เนี่ยเค้กมันใหญ่ขึ้นเนี่ยหนึ่งล้านล้าน
ครับ ครับ
ไอ้หนึ่งล้านล้านเนี่ยมันแบ่งข้างบนแล้วชั้นกลางก็ยังได้และคนข้างล่างก็ได้อานิสงส์ไปด้วย
ก็ได้
อืม
ดังนั้นเนี่ยนี่คือความจำเป็นที่ต้องบูสต์เศรษฐกิจให้โต
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันไม่มีที่ไหนหรอกครับที่จะทำงานเหมือนเดิม แล้วจะสามารถสร้างเงินเดือนได้เพิ่มขึ้นนะครับ
อืมทำเหมือนเดิมก็ได้ผลแบบเดิม
ใช่ทำแบบเดิมคือคุณก็ได้ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมต่อให้บางปีคุณขึ้นไปได้สามอาจจะฟลุกมาจากข้างนอกเอื้อนะครับคุณก็กลับมาที่เดิมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
นะครับก็คือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าเราอยากจะออกจาก สองเปอร์เซ็นต์ อย่างสิ้นเชิง
ครับ
รัฐบาลทำดิจิตอล
บวช
คูปองเนี่ย
Wallet
อ่า
นะครับ
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยกระชากขึ้น
ค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในระหว่างที่ทำโครงการนี้ทำโครงการอื่นควบคู่ไปด้วย
อืม
มันมีหลายโครงการที่อยู่ใน
อืม
pipeline ของภาครัฐ
ค่ะ
นะครับมันมีโอกาสในการที่จะสร้างเขาเรียกว่า
อ๋อ ครับ
ecosystem ใหม่
ค่ะ
อืม
ตอนนี้นะครับโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยสร้างไว้เยอะแล้ว
ครับ
มัน ongoing อยู่มันกำลังอยู่ในช่วงที่เรียกว่ากำลังสร้างไม่ว่าจะเป็นเชื่อมสามสนามบิน
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือ
ครับ
สนามบินอุตภเปา รถไฟเชื่อมลาวจีนมันมันกำลังสร้างอยู่หมดแล้ว
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยจะมีเวลาในการที่จะมาพัฒนาคนนะครับมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล
อืม อืม ครับ ครับ
เพื่อที่จะให้เกิดอาชีพใหม่ๆและอาชีพใหม่เหล่านั้นเป็นอาชีพที่รายได้สูงก็คือ
อืม
อืม
ทำให้ จี ดี พี มันโตสูง
ค่ะ
ครับ
อันเนี้ยคือสาระสำคัญที่สุดดังนั้นเนี่ยวิธีการในการที่จะออกจากวงจรสองเนี่ยนะครับเราเรียกว่าเป็นวงจรที่ไม่น่าอยู่แล้วนะครับเพราะสองมันไม่เพียงพอ
อืม ครับ อื
ค่ะ
นะครับ
ค่ะอย่างอย่างที่เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าคือนอกจากการกระตุกเศรษฐกิจรอบนี้มันก็ยังต้องมีอีกหลายๆโครงการที่จะต้องทำควบคู่กันไปแต่ว่าหลายคนถ้าเราติดตามข่าวคุณผู้ชมติดตามข่าวก็จะเห็นว่าบางคนก็จะมองในอีกมุมว่างบประมาณที่เราจะใช้ในโครงการนี้เนี่ยห้าแสนกว่าล้าน
ม
มันจะได้ไม่คุ้มเสียไหมมันจะกระตุ้นหรือว่ามันจะกระตุกเศรษฐกิจได้เป็นไปอย่างที่รัฐบาลคาดหวังไหมอะคะ
คำตอบของคำถามนี้นะครับมันอยู่ที่ว่าคนที่ ทำเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ
เขามีแบบจำลองเศรษฐกิจหรือเปล่าที่เขาเรียกว่า economic model
ค่ะ
ครับ
ในการวิเคราะห์ว่าถ้าจ่ายเงินเข้าไปอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี จะเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้เขาเรียกว่า
ครับ
sensitivity analysis คือการ
ค่ะ
อืม
วิเคราะห์ความอ่อนไหวของตัวแปร
ครับ
นะครับ เราก็จะมีการทดลองถ้าใส่เข้าไป หนึ่งแสน จี ดี พี จะได้เท่าไหร่
อืม
สองแสน จี ดี พี จะได้เท่าไหร่
ครับ
นะครับจนสุดท้ายเนี่ยเลขมันเนี่ยที่จะเหมาะสมเพื่อที่จะให้ จี ดี พี เนี่ยได้อีกสัก สองเปอร์เซ็นต์ จากสาม
อืม
ให้กลายเป็นห้าเนี่ย
อืม
ครับ
มันก็จะตกผลึกอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน กว่าล้าน
อ๋
ค่ะ
นะครับ
อ
นี่คือสาระสำคัญว่าเราต้องการที่จะมุ่งเป้าไปที่ High Growth
ค่ะ
นะครับที่จะให้เศรษฐกิจเนี่ยเติบโตสูง
อืม เติบโตสูง ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเศรษฐกิจเติบโตสูงสิ่งที่หลายคนกังวลมันจะหายไปทันทีเพราะว่า เวลาเขาคำนวณเนี่ยเสถียรภาพทางการคลังเนี่ยเขาจะเอาหนี้สาธารณะตั้ง
ครับ อืม
หารด้วย จี ดี พี
อ
ค่ะ
ถ้าหนี้มันเพิ่มขึ้นเท่านี้
า
x
ครับ
แต่ จี ดี พี มันเท่ากับ y
อืม
y มากกว่า x
อืม
ตัวเศษส่วนนี้มันจะลดลง วันนี้เนี่ยหนี้สาธารณะต่อ
อ๋อ
จี ดี พี เนี่ยอยู่ประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้ารัฐบาลทำให้ได้นะครับ
ครับ
จี ดี พี โตปีละ ห้า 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 ตลอด สี่ ปีตั้งแต่
ครับ
ปี หกเจ็ด จนกระทั่งปี เจ็ดสิบ เนี่ย
ครับ
หนี้สาธารณะต่อจีดีพี
มันก็จะลดลง
ของเราเนี่ยจะเหลือไม่ถึง
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อืม
ซึ่งวันนี้หกสิบสอง
มันคือเป้าหมายใหญ่ตรงนี้ ครับ
เข้าใจไหมตอนนี้คือ หกสิบสอง
เพราะฉะนั้นที่กังวลกันว่าเอาเงินทุ่มไปในโครงการนี้แล้วหนี้สาธารณะมันจะเพิ่มขึ้นด้วย
จะเพิ่มอืม
หนี้สาธารณะเพิ่มแน่นอน
ค่ะ
หนี้เพิ่มแต่หนี้ต่อ
แต่
จีดี
จี ดีพี
พีลด
อ
อ
อ่า
า เอ่
า
นั่นคือ
อมันคือ
คือ
นั่นคือสำ
ตรงนี้
รายได้มันเพิ่มขึ้น เพราะ
ใช่
ใช่ครับ
ฉะนั้นหนี้มันก็จะถ้าเทียบกันมันก็จะต้องลดลง
อืมคือ
ใช่เศษส่วน
อ่า
สัดส่วนพอเทียบแล้ว
ธรรมดาเลยนะ
อ่า
เนี่ย
ฮะเศษส่วน
อ่า
อา
ธรรมดาเลยนะครับ
ค่ะ
สัดส่วนหนี้กับสัดส่วน สัดส่วนหนี้เทียบกับรายได้เนี่ยมันจะลดลง
ใช่ครับ
ถึงแม้ว่า
ใช่
ค่ะ
หนี้เพิ่มแต่ว่ารายได้มันเพิ่มตามขึ้นมาถูกไหมฮะ
ครับ
ทีนี้เมื่อ เมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกว่า ถ้าหากว่ามันจะเป็นตัวเลขเดิมระบบเหมือนเดิมเนี่ย เติมเข้าไปไม่ถึงตรงนั้นเนี่ย คนระดับบนๆแย่งไปได้หมด มันลงไม่ไปถึงระดับล่างๆอย่างเงี้ยครับ มันก็มีคำถามขึ้นมาว่า และอย่างเงี้ยสมมติว่าเรามีโจทย์แล้วว่าเราต้องเติมเข้าไปด้วยเงินประมาณ ห้าแสนล้านถึงจะทำให้ จี ดี พี ขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ อย่างที่อาจารย์บอก แล้วสามารถที่จะตัดคนระดับบนที่เขามีรายได้เยอะอยู่แล้ว ออกไปได้ไหมฮะ เงินก็เข้าไป ห้าแสนล้านเหมือนกัน แต่หารออกมาแล้วเนี่ย คนหนึ่งอาจจะได้มากกว่า หนึ่งหมื่น บาทก็ได้อย่างเงี้ยฮะ
คนรวยกับคนจนเนี่ยนะครับ เรียกว่าคนคนรวยกับคนรายได้น้อยก็แล้วกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับได้เงินมาร้อยบาทเนี่ยพฤติกรรมจะต่างกันนะครับคนรวยเนี่ยร้อยบาท อาจจะไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่ เออ
อาฮะ
แต่คนจนเนี่ยได้มาร้อยเนี่ยจ่ายเก้าสิบ
<laughs> ค่ะ
อืม
นะครับคราวนี้เนี่ยถามว่าเวลาเราแจกคูปองดิจิตอลให้เนี่ยสมมุติว่าเราแจกแล้วคนรวยได้รับ
ครับ
คนรวยเนี่ยกำลังจะซื้อหรือซ่อมบ้านอะไรสักอย่างเนี่ย
ครับ
เอ๊ะไอ้คูปองเนี่ย มันก็เป็นส่วนลด หมายความว่าผมจะไปซื้อวัสดุมาซ่อมบ้านสักอันหนึ่งมูลค่า
ครับ
ห้าหมื่น
ครับ
ไอ้คูปองดิจิตอลเนี่ยก็จะกลายไปเป็นส่วนลดให้เขาจ่ายเพียงสี่หมื่น
สี่หมื่นครับ
จะกระตุ้นให้เขาอยากซ่อมบ้านเพราะเขาเห็นว่ามันมีส่วนลดหรือกระตุ้นให้เขาเนี่ยเอาเงินเนี่ยมาจับจ่ายใช้สอยมากยิ่งขึ้น
อืม ครับ
ถ้าผมเงินเดือนเท่าตัว
อืม
ผมไม่สามารถที่จะกินข้าวเพิ่มจากวันละสามจานเป็นวันละหกจานได้แต่
อืม
อืม
เงินรายได้ผมที่เพิ่มขึ้นเนี่ย
ครับ
ผมกินของที่มันแพงขึ้นได้นี่คือคุณภาพชีวิตและนี่คือการที่
อื ม
จี ดี พี มันเพิ่มสูงขึ้น
อืม
เราเนี่ยนะครับเวลาเรามองกิจกรรมทางเศรษฐกิจในประเทศไทย
ครับ
นะครับวันหนึ่งเราเดินไปที่ร้านขายกะเพรา แล้วร้านขายกะเพราเนี่ยเขาขึ้นราคาข้าวผัดกะเพราจากห้าสิบบาทเป็นหกสิบบาท
ครับ อืม ครับ
คนโดยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าโอ้คงจะโดนค่าแก๊สแพง
อืม
ค่าต่างๆแพงค่าหมูแพงค่าไข่แพงเลยขึ้นราคา
ครับ อา
เหตุการณ์นี้นะครับมันจะไม่เกิดขึ้นหาก การขึ้นราคามาจาก มาจาก demand
ความต้องการ
หมายความว่าถ้าคนเนี่ย ผู้ผู้ขายกะเพราเนี่ยเห็นว่า
คนมีความต้องการเยอะ
มีความต้องการเยอะแล้วเขาเปลี่ยนจากหมูธรรมดากลายไปเป็นหมูคุโรบุตะ
ครับ
อ่
เป็นหมู
จากไข่ดาว
า
ครับ
เปลี่ยนเป็นออมเล็ตเป็นไข่ข้นนะครับ
อืม เป็นไข่ Onsen อย่างงี้ขึ้นมา
อันนี้คือการสร้าง จี ดี พี ไม่ใช่การสร้าง
อืม
จี ดี พี จากรอให้คนมากินเพิ่ม
ค่ะ
ไม่ใช่แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอัปเกรด
อืม
product ของเขา
ครับ
นะครับแทนที่เขาจะแข่งกันด้วยราคา
ครับ
ซึ่ง margin มันบางบางบางมากขึ้นไปเรื่อยๆไอ้ margin นี้คือ
อืม
จี ดี พี
อื
นะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นโอกาสสำคัญว่าใครที่จะดีไซน์ผลิตภัณฑ์ของตัวเองออกมาแล้วตั้งราคาได้
ม ค่ะ ค่ะ
อืม
iPhone ไม่เคยให้เหตุผลของการขึ้นราคาว่ามาจากต้นทุนนะฮะ
ครับ
ทำไมถึงขึ้นราคาตลอดเครื่องละเกือบแสนแล้วเหตุผล
ใช่ครับ เออ
ค่ะ
เดียวเขาบอกว่าสเปคมันดีขึ้น
ครับ
อ่
อื
อันนี้คือเขาแข่งขัน
า
ม
ได้ไงครับนั่นมันเป็นที่
ค่ะ
อ๋อ ครับ
ต้องการนะครับนี่คือสำคัญนะ
ครับ
ค่ะคือวันนี้ฟังอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะใช้คำว่าเป็นเหมือนคูปองดิจิตอล
ครับ ครับ
เราจะเห็นภาพง่ายขึ้นแล้วอาจารย์บอกว่าเหมือนกับคนรวยเนี่ยพอเขาเหมือนได้เป็นคูปองเนี้ยมันจะทำให้เขาตัดสินใจใช้จ่ายง่ายขึ้น ก็เลยมาลองนึกถึงขาช็อปถ้าเปรียบเทียบอาจารย์บอกนะขาช็อปเวลาเราจะซื้อของพอเราไปกดเก็บคูปองอย่างเงี้ยพอเราได้คูปองส่วนลดมามันจะทำให้คนที่เขาพอมีรายได้อยากจะจับจ่ายมากขึ้น
อืม อยาก
ครับ
ถูกต้องอยากจะใช้เงินมากขึ้นเอาไปเป็นส่วนลดอาจารย์เคยเปรียบเทียบว่าซื้ออะไรนะซื้อโทรศัพท์
ใช้
ครับ
ซื้อนาฬิกาซื้อของแพงโดยเฉพาะถ้ามาซื้อของที่ผลิตในไทย
ใช่นี่คือนี่คือสาระสำคัญที่สุดนะครับ
อ่า
อืม
อของทุกอย่างที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
มันมีเขาเรียกว่ามันถูกสร้างมาจากสองแหล่ง
ค่ะ
นะครับอันนี้อาจจะผลิตในประเทศ
อืม
อันนั้นเนี่ยอาจจะนำเข้ามานะ
ค่ะ
อืม
ครับคราวนี้ไอ้ของที่ผลิตในประเทศกับนำเข้ามาเนี่ยมันถูกแจกจ่ายไปยังส่วนต่างๆ
ครับ
อืม
เช่น ชาวบ้านซื้อไปเขาเรียกว่าการบริโภค
ครับ
ธุรกิจซื้อไปเรียกว่าการลงทุนนะครับรัฐบาลซื้อไปเขาเรียกว่าการใช้จ่ายชาวต่างประเทศซื้อเขาเรียกว่าการส่งออกดังนั้นมันก็คือ
อ่า อืม
จี ดี พี บวก M เท่ากับ C บวก I บวก G บวก X นะครับนี่คือสาระสำคัญที่สุดถ้ารัฐบาลผ่านตัว
อ๋อ
G นะครับ
ครับ
รัฐบาลบอกว่าเอ้ย ให้ไปซื้ออะไรก็ได้
อืม
ให้เงินไปทุกคนคนละหมื่นเนี่ยไปซื้ออะไรก็ได้ตัว
ครับ
G เพิ่ม
ครับ
ปรากฏว่าฝั่ง จี ดี พี ไม่เพิ่มเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าคนไปซื้อสินค้านำเข้ากันหมด
อืม
กลายเป็นว่า
อืม
กระตุ้นเศรษฐกิจไทย
อืม
อืม
แต่กลับไปช่วยสินค้าจีนและเศรษฐกิจจีนแทนเพราะว่าคุณไปซื้อสินค้าจากประเทศจีนทั้งหมด
นำเข้ามาอืม
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องเขียนไว้บนคูปอง
อ
เป็นโค้
อืม
ืมอืมอืม
ดว่า สินค้าอะไรบ้างที่คุณจะซื้อได้
ครับ อืม
อะไรที่คุณซื้อไม่ได้
อืม
นี่คืออานิสงส์ว่าทำไมมันถึงเป็นคูปองเพราะมันล็อกได้ว่าเหล้าไม่ได้บุหรี่ไม่ได้อบายมุขไม่
ค่ะ
อ๋อ
ได้
เป็นเงินเก็บไม่ได้
ครับ เอาไปออมไม่ได้คุณได้มาคุณ
เป็นเงินเก็บไม่ได้
เออ
ต้องใช้นะ
เก็บไม่ได้เพราะว่ามันมีอายุแค่หกเดือน
ค่ะ
อืม
แต่ฟังดีๆนะครับว่าถ้าเกิดว่าเขาเอาคูปองไปซื้อของ
ครับ
นะครับที่พ่อค้าขายลูกชิ้นนะครับพ่อค้าขายลูกชิ้นเนี่ยเมื่อได้รับคูปองแล้วจังหวะนั้นเนี่ย ที่อยู่ในกระเป๋า Digital Wallet ของพ่อค้าขายลูกชิ้นเนี่ย
ครับ
มันกลายไปเป็นเงินเรียบร้อยแล้ว
แปลว่าครั้งแรกที่เป็นการจับจ่ายเนี่ยมันจะอยู่เป็นในรูปแบบของคูปอง
อืม
ถูกต้องครับ
อ่าแต่ว่า
หลังจากนั้น
ระยะที่สองเราใช้คำแบบนี้เนาะระยะรอบที่สองรอบที่
ครับ รอบที่สอง
อืม
สามมันจะกลับกลายไปเป็นเงินแหละ
เงินแล้ว
เงิน
อ่
ไม่มีวันหม
ที่ใช้
า
ดอายุแล้ว
ต่อไป
อ่า
พ่อค้าขายลูกชิ้น
อืม
จะเปลี่ยนเป็นเงินสดกับรัฐบาลได้
ครับ
ค่ะ
ถ้าพ่อค้าขายลูกชิ้นอยู่ในระบบภาษี แต่ถ้าคุณไม่อยู่ในระบบภาษียังไงคุณก็จะไม่เข้าระบบภาษีคุณต้องเอาเงินนั้นไปจ่ายต่อ
อืม อา
อืมอืมอืม
รัฐบาลบังคับให้เงินมันหมุนหลายรอบไงครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าใครไม่อยากให้มันหมุนหลายรอบเข้าสู่ระบบภาษีซะนั้นมันก็เป็นการจูงใจแบบหนึ่งว่า
อืม อ๋อ ครับ
เมื่อประเทศเนี่ยมีระบบฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่ทางท่านรัฐมนตรีเนี่ยบอกอยู่เสมอว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนกับครั้งไหน
ครับ ครับ
เราจะวัดผลด้วยวิธีการแบบเดิมๆไม่ได้เ
อืม
ค่ะ
พราะเครื่องมือมันก็ใหม่วิธีการมันก็ใหม่เทคโนโลยีก็ใหม่
ครับ อืม ครับ
วันที่เขาเปลี่ยนจากโทรเลขเป็นโทรศัพท์ นะครับรุ่นนี้ไม่แน่ใจว่าทันหรือเปล่า
<chuckles> ครับ
ทันค่ะทัน
ไม่ทัน
แต่เปลี่ยนจากโทรเลขเป็นโทรศัพท์
ค่ะ
ทุกคนก็จะถามว่าแล้วแล้วมันจะดียังไง
อืม
แล้วมันจะช่วยเศรษฐกิจยังไงไอ้แค่เปลี่ยนจากโทรเลขเป็นโทรศัพท์ฉันต้องลงทุนติดตั้งตู้อะไรต่างๆอีกมากมายมหาศาลมันจะคุ้มไหม
ครับ ครับ
นะครับนั่นคือคำถาม หลายครั้งหลายหนที่บอกว่าเมื่อก่อนจะถอนเงินไปธนาคาร
อืม
นั่งมอเตอร์ไซค์ไปขับรถไปเสียต้นทุนและตอนหลังมามี เอ ที เอ็ม อยู่หน้าบ้านก็ก็ยังชั่วหน่อย
ครับ
วันนี้ เอ ที เอ็ม ก็เริ่มหายากเพราะว่าสแกนกันแล้ว
อืม
มันวัดยากมากเลยบอกว่าไอ้ของพวกนี้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจดียังไง
ครับ
ค่ะ
มันคิดไม่ออกนะ
อืม
จนกระทั่งเวลามันผ่านไป
อ๋อ
นะครับหลายปีหลายปีเนี่ยกลับไปวัดดูว่าผลิตภาพเนี่ย
ครับ
และเงินเดือนหรือ จี ดี พี ของคนเนี่ยมันสูงขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
ประเทศที่มีเทคโนโลยีใหม่เข้ามามันจะสร้างความว้าวให้กับประชาชนหรือคนหนุ่มสาวในประเทศนั้น
ครับ
อืม
ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับว่าการที่อินโดนีเซียมีรถไฟความเร็วสูง อาชีพใหม่เกิดขึ้นทันทีที่อินโดนีเซียคือคนขับรถไฟความเร็วสูง
อา
ใช่
จริงไหมครับ
อืมครับ
ค่ะ
หนุ่มสาวที่อยู่ในอินโดนีเซียได้ลองในการที่ดูระบบ ได้ไปดูว่าตรงนั้นซ่อมยังไงตรงนี่คือธุรกิจใหม่
ครับ ครับ
เหตุการณ์ใหม่ดังนั้นรัฐเรากำลังที่จะให้คูปองดิจิตอล
ครับ
ผ่านแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่ง
อืม
นี่คือการเรียนรู้เขาเรียกว่า digital literacy
ค่ะ
คือทำให้คนเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีดิจิตอลได้
อืม อา
อืม
แล้วมันจะสามารถต่อยอดได้
ครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งง่ายๆนะครับคนอายุสิบหกอายุสิบเจ็ดอายุสิบแปดเนี่ย
ครับ
ทั้งชีวิตเนี่ยไม่รู้นะหลายคนเนี่ยไม่เคยมีเงินหมื่นนะ
อืม
แล้วเขาจะวางแผนยังไง
อืม
เขาจะวางแผนยังไงในการเงินหมื่นอันนี้ถ้า
อา
เรียกว่าง่ายที่สุดก็คือเออใช้ใช้ไปเถอะให้มันหมดหมดไป
ครับ
แต่เราบอกว่าจังหวัดหนึ่งเนี่ยน่าจะได้สักสิบคนมั้ง
ค่ะ
ที่จะเอาเงินเนี่ยไปรวมกับเพื่อนแล้วกลายเป็นผู้ประกอบการขึ้นมา
เกิดการลงทุน
โอ้โ
อ่ามันเกิดขึ้นมาได้เพราะ
อา
ห
ว่า
ครับ
เอ้ยนายได้หมื่นหนึ่งเอ้ยหมื่นหนึ่งเฮ้ยเอางี้ดีกว่าถ้าใช้กินหมูกระทะไม่กี่วันก็หมดเอา
ครับ
อ่า
มาทำอะไรต่างๆต่อยอดดีกว่าไหม
มารวมเป็น แสนหนึ่งอืม
อ่าอันนี้มันก็เริ่มเป็นเนื้อเป็นหนังแล้วเริ่มที่จะ
ครับ
อ่า
มามีการทำอีคอมเมิร์ซไลฟ์ขายของเอาอะไรต่างๆมาในชุมชน
อืม
นี่คือการต่อยอด
อ
ค่ะ
นะครับซึ่งภาพต่างๆเหล่านี้ถ้าเราไม่เห็นนะครับว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจที่แท้จริงเนี่ยเป็นอย่างไรเพราะว่า
า ครับ อืม
คนเนี่ยเวลามันไม่มีเงินเนี่ยมันนึกอะไรไม่ออกจริงๆนะ
ครับ
ใช่
นะครับ
คือ
อืม
วันนี้เราจะได้เห็นการมองต่างมุมจริงๆนะอาจารย์บอกว่าอ่ะบางทีเราจะมีคำถามว่าเด็กสิบหกจะเอาไปทำอะไรเออแต่พออาจารย์พูดมาเราเห็นภาพนะว่า
อา อืม ใช่
บางทีเนี่ยอย่างบ้านบ้านที่ฉันอยู่อยู่ในถิ่นทุรกันดารมากที่ต่างจังหวัดเพราะเราก็จะได้เห็นภาพว่าเด็กบางคนเขาจะได้มีโอกาสในการต่อยอดอาชีพ
ครับ
แต่ทีนี้มันก็ต้องย้อนกลับมาในสิ่งที่หลายๆคนเป็นห่วง
อืม
ห้าแสนหกหมื่น ล้านที่เราจะใช้
อืม
แหล่งที่มาจะมาจากไหนนี่หนึ่งประเด็นนะคะอาจารย์หรือว่าถ้าเราให้เป็นเฉพาะกลุ่มเป้าหมายไปเลยได้ไหมที่ตอนนี้มีคำถามว่าเอาที่เขาเป็นฐานรากเอาเป็นเขาที่เป็นกลุ่มเปราะบางเฉพาะกลุ่มนี้ไปเลยได้ไหมแล้วเงินที่เหลือเอาไปทำอย่างอื่น
ครับ อืม
ครับ
อ่ามันจะแบบมีความสมเหตุสมผลไหมจะได้ช่วยกันมองในหลายๆมุมเพราะว่าภาครัฐบอกว่าตอนนี้พร้อมที่จะ
อืม
รับทุกความคิดเห็นด้วยค่ะ
ประเด็นแรกก็คือว่าโครงการนี้ไม่ใช่โครงการเยียวยานะครับ
ครับ
อืม
มันเป็นโครงการที่ใช้คนเป็นเครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ค่ะ
ไม่ว่าจนหรือรวย
ครับ
นะครับเขาใช้คุณเป็นทางผ่านในการที่จะเอาเงินไปหมุนในระบบเศรษฐกิจ
เราเป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้าไปช่วยกระตุ้น
เราเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ในอดีตเวลาเขาจะกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นเขาไม่ได้ใช้คนตรงๆแบบนี้เขาใช้ผ่านผู้รับเหมาเขาใช้ผ่านทางด้านของหน่วยงานรัฐ
ครับ อืม อืม
ค่ะ
ซึ่ง
ไปทำโครงการโน่นโครงการนี่
ผ่านผู้ไปทำโครงการไปขุดบ่อไปลอกท่อไปจ้างแมคโครขุด
ครับ
ซึ่งกว่ามันจะถึงประชาชนนาน
อืม
และรั่วด้วย
อา
โอเคไหมครับดังนั้นเนี่ย
หายไประหว่างทาง
หายไประหว่างทาง
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยกิจกรรมทางเศรษฐกิจเม็ดเงินเท่ากัน
ครับ
อืม
นะครับการที่ไปใส่มือให้คนจ่ายกับการผ่านหน่วยงานนี้ประมูลจัดซื้อจัดจ้างโอ้กว่าจะถึงมือประชาชนไม่รู้ถึงหรือเปล่า
อา ครับ อืม
ค่ะ
นะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญคราวนี้เนี่ย
ครับ
ถามว่าถ้าเกิดว่าเราจะดูในให้คนจนกับคนรวย
ค่ะ
ครับ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยคนรวยประเทศไทยเนี่ยมันมีไม่เยอะ
อืม
อืม
นะครับผมไม่รู้ว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าในการที่จะมานั่งสแกนดูว่าอันนี้รวยอันนี้ไม่รวย
ครับ พิสูจน์
อันนี้ให้
นะ
สิทธิ์อย่างเงี้ยเหรอครับ
อันนั้นเออ
อันนี้ไม่ให้นะครับ
อืม
เออ
ซึ่งในทางการเมืองผมคิดว่าไม่น่าที่จะไปขีดว่าคนนี้ได้หรือคนนี้ไม่ได้เพราะเรา
ค่ะ
ครับ
ประกาศไปแล้วว่าถ้าสิบหกปีขึ้นไปเนี่ย
ครับ
สมมุตินะครับผมเนี่ยพ่อแม่อายุแปดสิบกว่าแล้ว ท่านมีสิทธิ์นะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะได้
ค่ะ
อา
เงิน หนึ่งหมื่น นี้ด้วย
ครับ
ในคราวนี้ต้องบอกว่าเออผมก็ให้แม่ทำให้พ่อทำทั้งสองคนได้ สองหมื่น
ครับ
แล้วก็เอาคนอื่นๆมาช่วยกันแล้วก็ประกอบร่างกันขึ้นมา
เป็นอีกหนึ่งธุรกิจ
มันก็เป็นเนื้อเป็นหนัง
อ
มันก็เป็นเนื้อเป็นหนัง
ืม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งต่างเหล่านี้มันจะเป็นสาระสำคัญที่เราจะต้องมีการมอนิเตอร์
ค่ะ
ย้ำนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวรุ่นใหม่
ครับ
นะครับที่มีไฟแต่ไม่มีทุน
อืม
นะครับรัฐอย่าอย่านิ่งเฉยจากการที่ได้เงินหมื่นไปแล้วให้เขาให้รัฐเนี่ยนะครับไปทำพวก co-working space co-learning space ในพื้นที่ต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
นะครับแล้วเทรนนิ่งเขา
อืม
ฝึกวิชาชีพให้เขา
ครับ
ตอนเย็นๆเด็กเลิกเรียนเสร็จปุ๊บมานั่งเลยตรงมุมศาลากลางจังหวัดนะครับรัฐบาลจัดให้เอาคนทางการเงินมาสอนเอาคนทางตลาดมาสอน
ครับ อืม ครับ
เอาคนทางอีคอมเมิร์ซมาสอน
ครับ
เด็กก็มีความรู้ไปตลอดเวลาดังนั้นเนี่ย
อืม
รัฐบาลเนี่ยแจก หนึ่งหมื่น
ครับ
ต้องทำอย่างอื่นด้วยเพื่อที่จะยกเขาขึ้นมา
อืม
ครับ
ไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาจะเข้าวงจรเดิม
อืม
คือ
อ้อ
ก็คือเข้าไปยุ่งกับอะไรที่
รับ เอ่อ
อบายมุขอะไรต่าง
อบายมุขนะครับหรือแม้กระทั่งถามอะไรคิดไม่ออกก็บอกว่าเดี๋ยวรับราชการ
ๆอืม
ก็คือสอบรับราชการให้ได้ซึ่งไม่ได้ดูถูกนะครับแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับราชการ ไม่รู้จำได้หรือเปล่าว่า หมื่นห้าพัน ราชการเนี่ยมันใช้มาสิบปีแล้วนะ
เงินเดือน
และเงินเดือน หมื่นห้าพันคำถามคือ
ครับ
หมื่นห้าพัน อยู่ในกรุงเทพนะ
อา อ้อ
ในกรุงเทพ หมื่นห้าพัน นะ
ค่าครองชีพไปถึงไหนแล้ว
โอ้โหผมผมนึกไม่ออกนะผมสงสารมากนะ
ครับ อืม <chuckles> น้ำตาตก
นะครับว่า วิถีชีวิตของคนที่มีเงินเดือน หมื่นห้าพัน ในกรุงเทพมหานครเนี่ย
ครับ
อยู่ยังไง
คิดแล้วคิดอีกนะครับ
อืมอืม
นะฮะ
ทีนี้โครง โครงการนี้เนี่ยครับอาจารย์ มันจะประสบความสำเร็จที่สุดก็คือว่าเราเติมเงินเข้าไปทีเดียวอัดเข้าไปเยอะๆเนี่ยนะ แล้วเราคาดหวังว่ามันจะเกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจ มันก็จะหมุนระลอกสองระลอกสามต่อไปเรื่อยๆ คือคนได้เงินมา เงินเนี้ยมันไม่สามารถที่จะออมได้ เราต้องเอาไปใช้ต่อ ถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิด หมุนที่สองหมุนที่สามไป คำถามก็คือว่าบางคนเขาบอกติงมาว่าคุณจะแน่ใจได้ยังไงว่ามันจะหมุนถึงสามรอบหมุนถึงสี่รอบแล้วมันจะคุ้ม
สิ่งที่เราต้องตระหนักนะว่า เงินมันหมุนกี่รอบกันแน่นะครับเราต้องดูโครงสร้างเศรษฐกิจประเทศไทย
ครับ
และดูพฤติกรรมในอดีต
ค่ะ
นะครับในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรในระบบเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
มันมี backward linkage มันมี forward linkage มันมีการเชื่อมโยงไปข้างหลังและมีการเชื่อมโยงไปข้างหน้าผมยกตัวอย่างนะครับว่าธุรกิจน้ำมันน้ำมันเนี่ยใช้ในทุกอุตสาหกรรมเลย
ค่ะ
อา
พอน้ำมันเปลี่ยนปุ๊บ ทุกอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบอันนี้เขาเรียกว่า forward linkage
อืม
backward linkage ของน้ำมันก็คือว่าคุณขุดน้ำมันมามีธุรกิจการกลั่นมีธุรกิจการนำเข้ามีแท่นเจาะ
ครับ
นะครับดังนั้นอันนี้เราเรียกว่า backward linkage ซึ่งความสัมพันธ์ของตัวแปรในระบบเศรษฐกิจเนี้ย
ครับ
มันถูกจำลองเอาไว้ในแบบจำลองเศรษฐกิจมหภาค
อืม
ไอ้แบบจำลองเศรษฐกิจมหภาคเนี่ยมันก็จะเป็นตัวตอบคำถามพวกเราว่า
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้แล้วมันจะไปกระทบเป็นทอดทอดทอดเงินมันหมุนกี่รอบอย่างไร
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
นะครับซึ่งก็ต้องอาศัยผู้มีประสบการณ์และเชี่ยวชาญในการทำแบบจำลอง
ค่ะ
นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเท่าไหร่ซึ่งผมทำแบบจำลองมาเนี่ยนะครับเราใช้
ครับ
สิบสอง ไตรมาสในการหมุนของเงินดังนั้นไม่ใช่หมายความว่าจ่ายในหกเดือนและทุกอย่างจะถูก
ครับ
generate มาในหกเดือนไม่ใช่
อืม
หกเดือนแล้วมันมีโมเมนตัมหรือพลวัตทางเศรษฐกิจเนี่ยทำให้เกิดการหมุนของเงินเนี่ยไปถึงสิบสองไตรมาสหรือสามปี
ครับ สามปี
ค่ะ
รัฐก็จะมีรายได้ในช่วงสามปีนั้นอันจากเกิดมาจากการกระตุ้นเพราะอะไรครับเพราะว่าเงินที่ได้ไป
ครับ
คนทำมาค้าขาย ไปขยายกิจการก็มีการลงทุนซื้อรถทำฟู้ดทรัคนะครับไปรีโนเวทโรงแรมสิ่งต่างเหล่านี้มันก็จะเกิดเป็นเขาเรียกว่าการสะสมทุนในระบบเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วมันก็ไปทำงานร่วมกับแรงงานแล้วมันก็ create หรือสร้าง จี ดี พี ขึ้นมาอันนี้อาจจะ
อืม
อธิบายยากนิดนึงเนื่องจากว่าคำถามถามในส่วนของที่เป็นการหมุนรอบของเงินนะครับ
อา
ค่ะอาจารย์คะ
อืม
มันมีอะไรที่น่าเป็นห่วง ในมุมมองของอาจารย์สำหรับนโยบายนี้มันมีเงื่อนไขอะไร มันมีปมตรงไหนที่อาจารย์มองว่ามันน่าเป็นห่วงหรือว่าจะต้องดำเนินการด้วยความระมัดระวังไหมคะ
มันมีมันมีสองเรื่องนะครับ
ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งก็คือว่าความเปราะบางของเศรษฐกิจประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันพึ่งพาการท่องเที่ยวเยอะเกินไป
ค่ะ
อืม
การท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยึดเป็นหลักไม่ได้เอามาเสริมได้เพราะอะไรครับแค่มีคนฮัดเชยแล้วก็บอกว่าติดเชื้อไข้หวัดมา
ครับ อ
ก็ซบ
ก็
า
แล้ว
ซบแล้วมีการชุมนุมทางการเมืองนิดหน่อยเอาแล้วซบอีกแล้ว
อืม ครับ อืม
เกิดตูมตามขึ้นมาที่สยามพารากอนเอาอีกแล้วดังนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยมันเซนซิทีฟ
ครับ
อือฮึ
มันอ่อนไหวมากนะ
ค่ะ
ครับ
ครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจของเราเปราะบางนะครับแล้วเรากระตุ้นเศรษฐกิจสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเขาเรียกว่าการขาดดุลแฝด หมายความว่ารัฐเนี่ยจ่ายเงินเยอะจะขาดดุลงบประมาณ
อ่า
นี่คืออันหนึ่งกับการที่ถ้าเกิดไม่ระมัดระวังแล้วเรากระตุ้นเงินมันกระชอกออกไปนอกบ้านกระชอกออกไปนอกบ้านก็หมายความว่าเราไปซื้อสินค้านำ
อืม ครับ
นำเข้ามา
เข้า
อา
มันก็ทำให้เราขาดดุลการค้าขาดดุลบัญชีเดินสะพัดดังนั้นไอ้สองขาดพร้อมกันเนี่ยเขาเรียกว่าการขาดดุลแฝดหรือ
อืม ครับ
ค่ะ
twin deficit ซึ่งไอการขาดดุลแฝดเนี่ยมันจะเป็นอาการเจ็บเตือนของระบบเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
ว่าเงินบาทจะอ่อนนะ
อืม
นะครับดังนั้นสังเกตดูว่าทันทีที่บอกว่ารัฐบาลจะกู้เงินจะขาดดุลเงินบาทก็อ่อนไปเรื่อยๆเงินบาทก็จนสามสิบเจ็ดบาทอันนั้นคือ
อืม ครับ อืม
side effect ที่เกิดขึ้นแล้ว
อืม
ครับ
การที่เงินบาทอ่อนเนี่ยมีทั้งบวกและลบ
ค่ะ
นะครับขาบวกก็คือช่วยการท่องเที่ยวนะครับเหมือนกับเข้ามาเที่ยวบ้านเราแล้วได้ลดราคา
อา ครับ
และช่วยเรื่องการส่งออก
อืม
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าเงินบาทอ่อนเนี่ยมันทำให้ราคาน้ำมันหน้าปั๊มเนี่ยกับค่าไฟเนี่ยแพง
แพง
ยิ่งแพง
ขึ้น
ค่ะ
นี่คือสาระสำคัญเรื่องที่สองก็คือว่า
ครับ
การที่รัฐบาลจะเอาเงินมาใช้เนี่ยเงินมันมีต้นทุนนะ
อืม
นะครับการที่จะหาเงินมาใช้เนี่ยคุณก็ต้องไปดึงสภาพคล่องในระบบนะครับ
อืม
ครับ
ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยที่เราเกินดุลบัญชีเดินสะพัดมาเนี่ยเล็กน้อยและบางเดือนก็เริ่มขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ย
ครับ
สภาพคล่องมันเริ่มตึงตัวหมายความว่าเดินไปเจอคนนี้คนนี้ก็บอกเงินไม่ค่อยมีคนนี้ก็เงินไม่ค่อยมี
อืม
ดังนั้นเวลาจะยืม
ครับ
ยืมเงินกู้เงิน
อา
มันก็จะ
มันก็จะคิดดอกเบี้ยแพง
ค่ะ
นะครับ
อืม
ดังนั้นพอดอกเบี้ยสูงขึ้นเราจะได้ยินอยู่บ่อยๆว่าหนี้ครัวเรือนสูงหนี้
ค่ะ
ครับ
ธุรกิจสูง เอ็น พี แอล เพิ่ม
ครับ หนี้เสีย
ดอกเบี้ยขึ้นก็เข้าไปซ้ำเติมและรัฐบาลเองก็อาจจะมีความเสี่ยง
อืม
ถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยขึ้นแรงๆเพราะว่ารัฐมีหนี้อยู่สิบเอ็ดล้านล้าน
อืม
แล้ว
อืม
เหมือนเรามีหนี้อยู่
ครับ
หนี้สาธารณะค่ะ
คงค้างอยู่สิบเอ็ดล้านล้านแล้วจ่ายดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งประมาณสี่แสนล้านต่อปี
อืม ครับ
ถ้าเกิดดอกเบี้ยมันขึ้นอีก ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มอีก
อา
ถ้าดอกเบี้ยขึ้นอีกก็ต้องจ่ายชำระดอกเบี้ยเพิ่มอีก
ครับ เป็นภาระเพิ่ม
ซึ่งไอการชำระดอกเบี้ยเนี่ยกับเงินต้นจากหนี้เนี่ย มันไปเบียดบังงบก้อนอื่นๆนะครับเช่นไปงบในการซ่อมลิฟต์ในการพัฒนาถนนไป
ค่ะ
ขึ้นเงินเดือนข้าราชการก็ทำไม่ได้เพราะว่าคุณมีภาระที่จะต้องจ่ายนึกถึงโรงงานนึกถึงบริษัทครับ
ครับ ครับ
ค้าขายมาได้
อืม
อืมจ่ายหนี้ก่อน
เอาไปจ่ายหนี้
อืม
พนักงานก็ไม่ยอมขึ้นเงินเดือนให้สักทีเนื่องจากว่าต้องชำระหนี้นี่เป็นต้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
อา
แบบเดียวกันครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องเสนอเพื่อไม่ให้มันเกิด ตามที่ข้อห่วงใยอาจารย์อย่างขาดดุลแฝดใช่ไหมคะเมื่อสักครู่น่าจะมีหนึ่งช่องทางที่อาจารย์บอกว่าก็เขียนโค้ดในบล็อกเชนใช่ไหมว่าให้
ครับ ครับ
อา
ใช้เฉพาะสินค้านำเข้า
ครับ
มันจะมีแนวทางไหนที่
ห้าม หห้ามใช้สินค้านำเข้า
ห้ามใช้สินค้านำเข้าให้ใช้สินค้าในประเทศ จะมีคำแนะนำอะไรเพื่ออุดช่องโหว่เหล่านี้ไหมคะ
การกระจายไปยังพื้นที่รัศมีสี่กิโลเมตรนะครับแล้วก็รัฐบาลซับซิดีในบางส่วนของ
ครับ
ค่ะ
อืม
การที่บอกว่าการใช้สินค้าชุมชน
อืม
นะครับในส่วนของการใช้ซื้อสินค้าและบริการ
ครับ
ที่เกิดจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจในพื้นที่
ครับ
จะมีส่วนลดพิเศษ
อ๋อ
จะมีอะไรต่างๆเป็นพิเศษได้
อืม
เนื่องจากว่าทำไมมันถึงต้องใช้ระบบ
อืม ครับ
ที่มันเป็นระบบที่บันทึกข้อมูลได้เก็บข้อมูลได้เพราะต้องการที่จะเห็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งหมดนะครับดังนั้น
ค่ะ
อืม
เนี่ยเมื่อเราเห็นโฟลว์ของเงินว่ามันไหลไปที่ไหนรัฐบาลก็จะได้รู้ว่าอ๋อตอนนี้ตรงนั้นกำลังขาดตรงนี้กำลังเพิ่มมันก็สามารถที่จะบอกว่าโอเคเราจะไปจูงใจตรงนั้นให้มันเพิ่มขึ้นด้วยการทำโปรโมชั่นพิเศษได้
ครับ
ค่ะ
นะครับบนโค้ดเหมือนกับที่เราเข้าไปที่แอปเป๋าตัง
อืม ครับ
อืม
แล้วมันก็มีคูปองซื้อเต่าบินลดราคาเราเห็นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะจะมีสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้คนเนี่ยมันคิดที่จะออก
ครับ
ยู เอ็กซ์ ยู ไอ หรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยให้มัน
ค่ะ
สอดคล้องกับผู้บริโภคได้
ค่ะ
นะครับ
อ๋อนะ
อันนี้คือสิ่งที่ฝากไปถึงหน่วยงานรัฐ
อา
ครับ
แล้วฝากไปถึงประชาชนที่
อืมรอ
กำลังรอที่จะได้ใช้เงิน อย่าให้ใช้ยังไงให้
อืม
ให้หนึ่งหมื่นมันคุ้มค่าเหมือนกับที่เราเรามองภาพกันว่าเอามารวมกันเอาไปต่อยอด
อืม
หรือว่าจะใช้ยังไงให้มันเข้ามากระตุกเศรษฐกิจได้ค่ะอาจารย์
เรายึดนะครับอันไหนที่จำเป็นที่สุด นะครับและก็เชื่อมโยงได้ไกลที่สุดและสร้างโอกาสมากที่สุดให้กับครอบครัวเราหรือตัว
ครับ
ค่ะ
เราเองนะครับ
อืม
ถ้าไปเรียนหนังสือนะครับแล้วเกิดมองไม่ค่อยชัดนะครับก็กรุณาเอาเงินนั้นไปตัดแว่นมันคือการเปิดโอกาสดัง
ไป แว่น ค่ะ
ครับ
นั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มีความสำคัญซึ่งบางทีในมิติของนักเศรษฐศาสตร์นักเศรษฐศาสตร์ วี ไอ พี หน่อยนะครับ
ครับ
ก็อาจจะบอกว่าโดยประสบการณ์ของเขาเขามองแบบหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนที่คลุกคลีนะครับกับการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจกับพวก Micro Enterprise กับเอส
ครับ
เอ็ม อี เนี่ยเขาจะเข้าใจดีว่าการได้เงินมาเนี่ยเขาจะทำอย่างไรนะครับ
ค่ะ
อืม
บางครั้งเนี่ยมันมีข้อเสนออื่นๆที่ที่ดีกว่านั้นนะครับ บริษัทฐานะไม่ค่อยดีมีพนักงานอยู่ สองถึงสามร้อย คน
ครับ
นะครับพนักงาน สองถึงสามร้อย คนบอกว่าโอเคนะเงินเดือนเดือนนี้เนี่ยไม่จ่ายนะครับเนื่องจากบริษัทฐานะไม่ดีเนื่องจากเรามีเงินมาคนละหมื่นจากโครงการดิจิตอลแต่บริษัทไม่จ่ายกรุณาเปลี่ยน
อืม
เงินเดือนเรานั้นเป็นหุ้นบริษัทได้ไหม
อืม
นะครับนั่นนั่นคือมันมีหลากหลายมากที่จะเกิดขึ้นนะครับพนักงานก็มามีส่วนร่วมกลายเป็นผู้ถือหุ้นความรักในองค์กรอะไรต่างๆเนี่ยเห็นโอกาสที่มันจะเกิดนี่คือยกตัวอย่างเท่าที่นึกได้แต่จริงๆเวลาเนี่ยเวลาเงินมันอยู่ในมือเนี่ยนวัตกรรมมันเกิดขึ้นเยอะแยะเลยนะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม อ
ค่ะ
ครับนี่เราต้องเชื่อตรงจุดนี้ก่อนนะ
า
ค่ะ
ครับ
เกิดขึ้นได้อีกมากมายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในข้อห่วงใยต่างๆ นานาเนี่ยความจริงด้วยเทคโนโลยีที่รัฐบาลออกแบบไว้ว่าให้ใช้บล็อกเชนเนี่ยมันสามารถที่จะเข้ามาอุดช่องโหว่อะไรต่างๆ ตรงตรงนี้ได้วันนี้ก็ทำให้เห็นภาพเข้าใจได้มากขึ้น แล้วก็ตอบข้อสงสัยเชื่อว่าคุณผู้ชมเองที่มีความลังเลอยู่เนี่ยก็จะได้รับคำตอบในข้อสงสัยหลายๆอย่างเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับครับคุณพีทครับ
ขอบพระคุณมากค่ะโอกาสหน้าต้องขออนุญาตรบกวนใหม่นะคะ
ครับคุณแอนครับ ครับยินดีครับ
ค่ะ